สวัสดีค่ะ เพจถนัดซ้ายนะคะ วันนี้จะมาสอนทำโปรยทานลูกเต๋านะคะ แบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้หลากหลายสีทำไม่ยากด้วยค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ วัสดุอุปกรณ์ของเรามีแค่สามอย่างนี้นะคะ ก็จะมีริบบิ้นเบอร์สอง หรือใครอยากทำใหญ่กว่านี้ก็ใช้เบอร์สาม เบอร์ห้า เบอร์เก้าได้หมดนะคะ เหรียญโปรยทานนะคะ เหรียญ แล้วก็กรรไกรค่ะ วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือตัดริบบิ้นนะคะ เบอร์สองมานะคะ สี่เส้นนะคะ ความยาว สิบ นิ้วนะคะ ตัดด้านหนึ่งนะคะ ตัดตรงแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งตัดเฉียงนะคะ อ่า ทีนี้เราจะมาสานกันนะคะ วิธีการก็คือทางด้านนี้นะคะ เป็นแนวเส้นที่ว่าเขาโค้ง ริบบิ้นเขามีสองด้านนะคะ ด้านนี้นะคะที่โค้ง อีกด้านนี้ที่คว่ำลงแบบนี้นะคะ เราจะนำริบบิ้นด้านโค้งขึ้นนะคะ แบบนี้ กับอีกริบบิ้นที่คว่ำลงแบบนี้นะคะ นำมาวางทับกันแบบนี้ เส้นนี้ตั้งนะคะ เส้นนี้ทับนะคะ ด้านบนนะคะ พับทบลงมาแบบนี้ค่ะ ส่วนเส้นยาวด้านล่างนะคะ พับทบขึ้นไปนะคะ แบบนี้ ด้านขวานะคะ ทบกลับมาแบบนี้นะคะ ส่วนด้านซ้ายทบกลับไปเช่นกันค่ะ กลับด้านนะคะ ทีนี้เราสอดริบบิ้นเลยค่ะ เข้าไปแบบนี้ ดึงให้สุดสายนะคะ สุดเส้นเลยค่ะ แบบนี้เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ ที่มีด้านคว่ำลงเหมือนกัน กระหงายขึ้นเหมือนกันนะคะ หนึ่งเส้น อ่ะ ทีนี้เราก็มาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ด้านหงายขึ้นนะคะ ริบบิ้นหงายขึ้น อันนี้คว่ำลงนะคะ เส้นบนนะคะ ทับลงมาด้านล่างนะคะ ส่วนด้านล่าง ทับขึ้นไปข้างบนแบบนี้ อ่า เส้นขวามือ ทับกันแบบนี้นะคะ ส่วนเส้นซ้ายมือนะคะ ทับกลับมาแบบนี้ กลับด้านค่ะ จะเห็นช่องสอดนะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ริบบิ้นสอดเข้าไป ดึงให้สุดนะคะ ก็จะได้ที่เราสานมาสองคู่นะคะ ทีนี้จับเส้นหงายขึ้นนะคะ คู่แรกหงายขึ้นแบบนี้นะคะ คู่ที่สองค่ะ เอามาทับคู่แรกแบบนี้ เนี่ยค่ะ อ่า ขวามือนะคะ สอดไปด้านหลังนะคะ ข้างหลังเส้นนี้นะคะ ไปข้างหลัง ส่วนทางซ้ายมือนะคะ ทับมา ทับเส้นนี้นะคะ มาข้างหน้า และตรงกลางขัดกันแบบนี้ เหมือนสานนะคะ อ่า ทำอีกรอบนะคะ เราจะทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ครั้งที่สองนะคะ ขัดไปข้างหลังนะคะ เห็นไหมคะ ขัดมาข้างหน้า แล้วก็ตรงกลางขัดกัน ขัดไปข้างหลัง ซ้ายขัดมาข้างหน้า ตรงกลางขัดกันอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมคะ เริ่มเป็นรูปทรงแล้วนะคะ อ่ะไปอีกทีค่ะ ขัดไปข้างหลัง ขัดมาข้างหน้า ตรงกลางขัดกันอีกทีหนึ่ง ขัดไปข้างหลัง ขัดมาข้างหน้า แล้วตรงกลางก็ขัดกันอีกทีหนึ่ง ทำเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเป็นรูปทรง ทีนี้พอเราได้รูปทรงแบบนี้นะคะ ใกล้ใกล้จะเป็นลูกเต๋านะคะ เราใส่เหรียญลงไปค่ะ แบบนี้ ดันเข้าไปนิดนึงนะคะ ให้เขาเข้าทรงเขา อ่า แล้วดึงริบบิ้นนิดหน่อยก็พอค่ะ ให้พอได้รูปทรง ทำอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ ขัดไปข้างหลัง ขัดมาข้างหน้า แล้วก็ขัดกันตรงกลาง ทีนี้นะคะ เราจัดรูปทรงให้ดี ค่อยๆดึงนะคะ อ่า เราก็จะได้ทรงเต๋าแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะ เส้นริบบิ้นไปทางไหน เราก็สอดเก็บริบบิ้นไปทางนั้นนะคะ เห็นไหมคะ มาช่องนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็มาช่องนี้นะคะ เราก็สอดเก็บไป ตัวนี้ดึงนิดนึงนะคะ ดึงนิดนึงก่อนจะสอด แนวเส้นเข้ามาทางนี้ใช่ไหมคะ เราก็สอดไปทางนี้ค่ะ อ่า ดูนะคะ อ่า ดูนะคะ ดึงนิดนึงแต่อย่าดึงแรง เดี๋ยวเสียทรงค่ะ สอดไปเลยค่ะ ตามแนวริบบิ้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เราก็สอด นี่ ตัวนี้เราก็สอดไปนะคะ ตามแนวริบบิ้น เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราดึงให้เป็นทรง แล้วก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ ตรงส่วนปลายของ ของตัวลูก เอ่อ ของปลายริบบิ้นนะคะ เราตัดออกเลยค่ะ อย่าให้เหลือปลายนะคะ เดี๋ยวจะไม่สวย นี่ค่ะ อ่า เราก็จะได้ลูกเต๋ามาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะคะ ไปก่อนนะคะ ถนัดซ้าย สวัสดีค่ะ